นาถบพิตรทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในปัญหาดังกล่าว โดยทรงศึกษาข้อมูลเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ทรงพบว่าเป็นหญ้าที่มีลักษณะพิเศษ ด้วยระบบรากที่ใหญ่และยาวหยั่งลึกลงดิน และยังแตกแขนงเป็นรากฝอยสานกันแน่นเหมือนตาข่าย ช่วยยึดและป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน สามารถชะลอการไหลของน้ำ และช่วยรักษาความชื้นของน้ำใต้ดินไว้ จึงมีพระราชดำริให้นำหญ้าแฝกมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนตั้งแต่ปี 2534 จึงมีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดทำแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันดำเนินงานมาถึงฉบับที่ 7 ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เป็นกลไกการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินงาน เริ่มจากการศึกษาวิจัย ทดลองปลูก ขยายพันธุ์ และนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนที่สนใจนำไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงดินและน้ำ เช่นนางเพียงจันทร์เจียมสิริ เกษตรกรจังหวัดชลบุรี ที่น้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องหญ้าแฝก เนื่องจากเดิมมีอาชีพขุดหน้าดินขาย ทำให้ดินมีปัญหาขาดอินทรีย์วัตถุ เกิดการกัดเซาะพังทลายของดิน และไม่สามารถปลูกพืชได้ จึงไปขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินชลบุรี ในการปรับปรุงบำรุงดิน และได้ทดลองหลายวิธีแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จนในปี 2563 ได้เปลี่ยนมาใช้หญ้าแฝกในการฟื้นฟูปรับปรุงดิน จึงได้จัดทำเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน ปลูกไม้ผลและผักสวนครัว ร่วมกับการปลูกหญ้าแฝกในรูปแบบต่างๆ ทั้งรอบขอบบ่อ รอบไม้ผล ไหล่ทาง และพื้นที่ลาดชัน จนสามารถทำให้พื้นดินสมบูรณ์ขึ้น สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ปัจจุบันจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 8 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีหน่วยงาน เกษตรกรและประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน มีการรวมกลุ่มและรับผลผลิตจากชาวบ้านมาจำหน่าย นับเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ใช้หญ้าแฝกในการพลิกฟื้นผืนดิน นอกจากหญ้าแฝกจะเป็นปราการธรรมชาติด่านสำคัญในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ยังสามารถขยายผลไปสู่การส่งเสริมศิลปหัตถกรรม ทั้งการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติจากหญ้าแฝก การจักสานหญ้าแฝกเป็นของใช้และของที่ระลึก เช่นหมวก พวงกุญแจ กระเป๋า เพื่อต่อยอดและสร้างอัตลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ ขยายผลไปสู่นักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อเรียนจบสามารถใช้วิชาความรู้ในการประกอบอาชีพได้ นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการชะล้างพังทลายของดินเชิงลาดถนน เช่นกรมทางหลวงที่ได้กำหนดเป็นนโยบายให้หน่วยงานที่ดูแลก่อสร้างทาง โดยเฉพาะทางหลวงที่ตัดใหม่ ให้ดำเนินการปลูกหญ้าแฝก พร้อมทั้งส่งเสริมข้อมูลเทคนิควิชาการเกี่ยวกับหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินลาดคันทาง และลาดเหนือคันทางในสายทางต่างๆ ผลสำเร็จของพระราชดำริเรื่องหญ้าแฝก แสดงถึงสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ใช้ได้จริง สามารถพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ครอบคลุมทุกมิติของการอนุรักษ์ดินและน้ำ การเสริมสร้างรายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับคุณภาพชีวิต ตลอดจนการรับมือกับความเสี่ยงใหม่ในบริบทโลก